สวัสดีฮะ ผมนันทศักดิ์ยูมิกันจากรายการ Yumi and My Friend นะฮะ แล้วก็เราจะมาเล่นเกม Ao Oni เวอร์ชันภาษาไทยนะฮะ แล้วก็มีแขกรับเชิญสองท่าน
เจลี่
ไม่น้อยโทโรโร
คุณชายล่าครับ
โอเคนะฮะ ตอนนี้มันจะอาจจะไม่แหลกแต่อาจจะมีเสียงกรี๊ดดัง ๆ และจนแม่ตกใจตื่นนอนมาว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่หรอกลูกตกใจผีค่ะแม่
อืม
ลูกจะกั้นเอาไว้ ในลำคอ
อืม
จะกั้นได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อืมกันไป
โอ้ยเสียว เดี๋ยว เดินให้แน่ใจก่อน
ฮึ
เดี๋ยวหุบปากก่อน
ฮึ ฮึ
เห่อหาอะไรวะ กลัวแทบตายเนี่ย
ไหนเจอผียังสักตัวเนี่ย โอ้ ใครมันมาแบบ
คือเราจะตัดอีหัวนี่ยังไงอ่ะ
ก็ หักเอา หักเอา
ปั่น ทำไงอ่ะ
ก็หักเอาไงเราบอกแล้ว
เสียวอ่ะแม่ง เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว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 ขอโทษนะคะผู้ชมขอพักก่อน เสียวคือตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วไงถ้ากรีดอัดทีคือแม่ด่านะฮะ คือ เอาไงดีวะ แม่ง
ก็บอกแล้วอย่าเพิ่งอัดก็ได้อะ
เนี่ยบอกจะอ่านพรุ่งนี้ไง
โอเคกันไว้อยู่กันไว้อยู่
โอ๊ย
เออ
โอ้ยสัส ไม่ได้เด็กหรอกโดนเด็กหรอก
อืม
ออกประตูรัวๆ เฮ้ยคราวนี้มันไม่ใส่วิกเว้ย
มัน
อ้าว
มันเป็นหัวล้านๆมาใช่ไหม
อืม เออเด็กหรอกเด็กหรอก
อยู่มีโคตรโหดเลย ไปเดี๋ยวก็ล็อกล็อกล็อก ล็อกล็อก
นี่ไงจุบ จุบ นี่อะไร ทำอะไรวะ เผาตุ๊กตา
ตาด้วย
อ้าว ตุ๊กตาหาย
จะก็เผามันอะ
เอาชิปแล้วไง
เอาแล
ต้องเห็นสีแดงกับ้สีเงิน
ว
อ๋อ ไม่ใช่ลงมาแม่งเจอเลยโอ้อันแป๊บ ไม่ใช่ว่าพอเจอไอ้นี่เจอศพ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปห้องอีกห้องนึงไม่ใช่เหรอ
ไปเหอะ
ไม่ใช่แม่งมาแบบโอ๊ยอยากจะบ้าตาย
เสียว
กิ๊ก เราลืมอ่านว่ะ
จะ
อุ้ยได้หัวแล้ว
เขาเขาก็บอกเอา
เออ
ฉันพบ
หัวแปะ
ฉันพบหัวตุ๊กตา ไม่ต้องพบก็ได้ ฉันก็เสียวแล้วค่ะ อาเบะมาก็แบบอีอันแบบ
แล้วใครเขามาแว้นอะไรแถวนี้
อุ้ย เฮ้ย แล้วใครชี้มาแขวนคอเมื่อ
เฮ้ย
ตีแถว
ไหร่วะ
ไม่โตเกจิตายแล้ว
นี้
เฮ้ย รหัสอะไรวะ
ไม่รู้
เซฟไปก่อนเพื่อความสบายพี่สี่แล้วก็วิ่ง
ไม่มีตัวอะไรจะวิ่งทำไม
ก็ต้องวิ่งไปชั้นบนสุดไง
อืม รู้ดี
อืม นั่นไง ไม่ใช่แมงโผล่มา สามหกหนึ่ง ใครก็ได้จดที่
สามหกหนึ่งเดี๋ยวเราจำให้สามหกหนึ่ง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 
โอเคสามหกหนึ่งสามหกหนึ่งสามหกหนึ่ง
โอเคจดไว้แล้ว ไอ้สัส
<laughs> ไง
เออ
พอเราเอาไอ้นั่นออกมาเราก็ต้องเจอ
ไมเคิลแจ็คสันอ้าวตึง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 
เดี๋ยวนะ สาม
สามหกหนึ่ง
หก
เอ
เมื่อกี้นั่งเป็นท้องที่แบบ
ตึงตึงตึง
มากเลย
ตึงตึงตึง
ไปเลย
ตึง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 ไอ้สัส
อีหัวเหลือง อีอาเบะหัวเหลือง
ตาตาย
ไปแล้วลาคอย
โอ้โหตรง
ทำไมครั้งนี้ไม่กรีดด้วยครั้งนี้ขำแทน
ตรงตรงผมพี่แนวมากเลย
อย่าตามมานะอีตากุโร่เฮ้ย
ตรงผมพี่แนวมากเลยมันออกอัลบั้มอะไร
อีตาเกชิ
โคตรที่ใช่เลยอ่ะ
หนอ
โอ้ยไปแล้ว
มันใช่เวลามากิน
ไปแล้ว ไปแล้ว
นี่แม่ง
ไปแล้ว
ผมว่ามันวาร์ปได้แน่นอนอ่ะมันมาสักปั๊บสักสักพักหนึ่งแล้วมันก็หายไป
เฮ้ย ห้องอันนั้นปะ
ห้องอะไรอ่ะ มันบอกว่าอะไรชั้นใต้ดินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ปะ โอ้โห มืด
นี่
อือหือ มันต้องหาไฟด้วยนะ
เออ
โห ถ้าเจอผีขึ้นมานี่แม่ง
แล้ว มึง เอาแล้วมึงเอาแล้ว
เอา
เอาเลย ไอ้เหี้ยหลุมเยอะไปไหนเออ เออ
นี่ไง เฮ้ย save ไปก่อนแล้ว เฮ้ย save ไปก่อนแล้ว
โคตรกลัว
โคตรกลัวดิ แม่งโผล่มาในห้องนี่แบบร้องอากอะ อือหือ รู้เลย มาแบบ เฮ้ย ต้องจำห้องให้ได้ด้วยนะเนี่ย โอ้โห
อ้าว
อือหือ
มีครั้งหนึ่งเห็น
อืมรู้เลย อุ้ย พวกกุญแจขึ้นสนิม save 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 save
กุญแจขึ้นสนิมด้วยเป็นไงล่ะโอ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ
เขาไม่ชอบไอตัวไอตัวอันนั้นมากกว่า
ไหนไอ้ม่วงหัวหัวเหลืองใช่ไหม
ไม่ไม่ไอตัวเนื้อที่มันวิ่งโคตรไวอ่ะ
ตัวไหนวะ
กลัวตกลงมาดังโป๊ะ
ผีแมกนัมเหรอ
เราไม่ค่อยดูเท่าไหร่ด้วย
กำขิงขิงแน่
เราก็เลยไม่ค่อยรู้
ผีแมกนัมใช่ไหม
อืมผีแม่งนั่ง
ผีแม็กนัม
เออใช่ผีแม่ง
มาเป็น
ดู
นั่ง
ลาวา
ของรอเพเกอร์พี่รอเพเกอร์ของผีแมกนัม เอาแมกนัมมาดูเหมือนเด๊ะเลย
มาเป็นลาวาเลย
อืม
แต่โซล่าเรียกว่าโดโมเออก็เหมือน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตัวไปสลายโกเลสโกโลตัสแถว กงก่อน แม่งไม่ใช่ว่าวับได้นะ เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าของมีอะไรบ้างนี่กุญแจขึ้นสนิม แล้วก็ไขควงแฉกแล้วก็มีหลอดไฟเอาไปทำแปะอะไร แล้วก็ จะออกไปดีไหม จะออกไปดีไหม
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปออกไป
โหกรีดอัดนี่ความผิดใครวะ
อ้าวตึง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  ไอสัตว์นี้ก็ไม่หยุดวะ
ไอหัวเหลืองมันจะสุ่มมาเรื่อยๆได้ปะหัวเหลืองมันก็เริ่มเร็วขึ้นจริงๆไหม
อืม
ตั้งแต่อีมิกะแล้วนะ
ตัวท้าย
มีกะ
ตัวท้ายๆอย่าพูดมันเลย
เฮ้ยไม่มีหรอกเธอจะ เธอเชื่อแล้ว
เชื่อหาอะไรล่ะ กูกลัวแทบ
โอ้เชื่อไงบอกให้เชื่อ
กลัว กลัวแทบขี้จะเล็ดเนี่ย
ขี้จะเล็ดด้วย โหดจริงอะไรจริง
ล็อก
ล็อก
รู้ว่าล็อก
ล็อก ล็อก เอาแล้วไงมึง
นั่นไงรหัสชิป
เชียร์รหัสอีกแกหาจากไหนแล้วนี่นะ เปิดไม่ออก
ถ้าเดินออกไปปุ๊บ
มันรหัสเป็นสีสีด้วย
เปิดปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยตกใจ ตกใจเสียงยูมิอีกแล้วยูมิแม่ง
คืออันนี้คืออ่านแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โหทรงผมลาเบนี่แบบอย่างเด
ใช่เป็น เอฟ โอ นี่ใช่
โอ้สีเหลือง
คนเล็กเก้ไอ้เหี้ย
โอ้ยอีเวลาไออีจาคุโร่ไออีจาเกชิ
ไปอ่ะ
มันจะจะหลอยช่วงไอทาคุโร่แล้วนะเอ้ยเดี๋ยวนะทาคุโร่มันอยู่ไหน
ตายห่าแล้ว
ออกไปชั้นหนึ่งเลยไม่รู้
เออใช่มันเจอตอนเดียวแล้วก็หายแวบไปเลยนี่ไงฉันพบหนังสือภาพประกอบ แล้วไง
อืม
แล้วก็ไปเปิดอ่านดูเนี่ยนะเพื่อ
คนเก็บอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเก็บ
นี่ไงดูนะมันคือตัวอะไร
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เรื่องมีอยู่ว่าเออมีมิสเตอร์ใครก็ไม่รู้มา
อ๋อนี่ไงฉันพบที่ขั้นหนังสือ
สีสีสีเหมือนตรงนั้นเลย
สีเหี้ยอะไร
ตรงรหัสอะ เหมือนรหัสสีสีเมื่อกี้นี่เลย
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปที่ประตูไม่ใช่หมวดอีกอีเมื่อกี้นะแม่งโผล่มาจากไหนวะ
อย่าเพิ่งโผล่มานะอย่าเพิ่งโผล่อย่าเพิ่งโผล่มา
โดนตุ๋ย
อะไรอ่ะ
เปิดไม่ออก
แดงเขียวขาว
ลองเอา ขาวอืม
ก็ให้นับตัวเลขปะ
แดงคืออะไรอ่ะแดงคือสามปะ
แดงหนึ่งหรือเปล่า
โดดไหม
หนึ่งหาอะไรหยึกหยักขนาดนั้น
โอ้มันดูยากเลย
ใช่มันดูยากมากเลยอ่ะ
เอาดูใหม่สิครับพี่
เอาไฟแช็กเผาแม่งเอาหลอดไฟดูแม่ง
บ้าเหรอ
<laughs> บิดหัวเป็นแบนแม่ง
เอาเร็วดูใหม่ ดูใหม่ดูใหม่
แป๊บนึง
เอามาเพ่งสายตา
มองกลับถ้าเรามองกลับด้านอะคุณเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บนึงอันนี้ต้องคิดนานแน่นอนแน่นอนว่าจะมีแอบจะมีเสียงกรี๊ดแอบภายใน เออขอโทษนะผมก็ไม่ทราบรหัส
อืมเราก็ต้องมา
วนเวียนแถวนี้
สุ่มมั่วกันนะนะ
มันต้องเอาอุปกรณ์อันใดอันหนึ่งที่มันต้องทำได้อ่ะ
ทำทำอะไรอะ
ให้มันดูออกที่ขั้นหนังสืออ่ะ
ทำอะไร
เฮ้ยแต่ก่อนอื่นถ้าออกมาข้างนอกปุ๊บจะเจออะไรไหมวะ
ดึงดึง
เอออย่าเพิ่ง
ยัง
<laughs> อย่าเพิ่งมาถึงดึงตรงนี้
เดี๋ยวเนี่ย
แม่งเสียวอ่ะวับวาบเลย
ดึงดึงเอ้ย
ขนตุก
ไม่เดินกลับเลย ไม่มีหรอกเธอเชื่อเราไม่มีอะไรมาก
เชื่อหาเลยวะ
ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว
บอกรักทำไมฉันไม่ได้รักเธอ
อืม
หัวเหลืองมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวข่าวว่าถ้ามันจะมีตอนนึงเว้ยเราต้องไปแอบในตู้เพราะมันจะมาทั้งสองตัวเลย
เย็ด โหดไปแล้ว
เดี๋ยวนะ ดูไม่ออกว่ะ มันต้องมีอะไรเงื่อนงำในกำแพง
บอกแล้วมีอะไรเงี้ยครับ
กำแพงโคตรกว้างเลย
แล้วไอ้รหัสรหัสอะไรอะไหนลองดูรหัสดิ
หัดหาเลย
หัดหาอะไรนี่จะดูละ
เนี่ยก็ดูมีแต่แดงเขียวขาวน้ำเงิน
แล้วข้างๆมันคืออะไรอะดำๆอะ
ลองดูนะ แดงเขียวขาวน้ำเงิน
แดงเขียวขาวน้ำเงิน
เป็นเห็นสายฟ้าฟาด
เอ้ยทำไมรู้สึกว่าสีขาวเหมือนสี่
เหรอเออว่ะ สีขาวมันสี่ลองเอาเลขมาประกอบกันปะ
โอ้โหล้ำลึก
คงงั้นแหละ
เดี๋ยวนะสีขาวสี่
แต่แต่แต่ไอตัวสีน้ำเงินเราจะดูไม่ออกที่สุดในชีวิต
ขาวสี่ใช่ไหมขาวสี่
ขาวสี่สีแดงสามป่ะ
ก็เหมือนนะผมว่าเขียวมันเหมือนหกอะ ตอนกลับหัวอะแล้วเอามาประกอบด้านล่างอะ
เออหก
เขียว
แล้วเงินน่ะเงินเหมือนสองไหม
เงินไม่รู้อ่ะ
ไอตรงด้านบนน่ะ
เงินไม่รู้อ่ะมัน มัน
แปดแปดเป้า
แปดเหรอ
น่าจะแปดมั้ง น่าจะจะแปดเพราะว่าถ้าเราเอามาประกอบกัน เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค นั่นก็มาถ่ายต่อนะฮะ แต่ต้องเรียงก็คือมีจดไว้แดงเขียวขาวน้ำเงิน
จบไปแล้วน่ะ
โอเคแดง
ฮะอะไรนะ
แดงสีแดงอะไร
แดง เขียวขาวแป๊บนึง
สาม
ให้เจอรี่ ทำเหอะอ่านแล้วงง
เฮ้ยแล้วก็อะไรอ่ะ แดงเขียว
เดี๋ยวนะ
เขียวอะไร
เขียวเขียวเขียวเก้าไม่ก็หกอ่ะเก้าก่อนเออ
เอาเก้าไปก่อน เก้า แล้วก็ศูนย์ เอ้ย สีอะไรอ่ะ
ศูนย์
สีขาวก็สี่
สามสี่แล้วก็ศูนย์
ไม่ถูก
ได้ไหมไอสัตว์
งั้นอันนี้ต้องสอง
ไอสัตว์
อันนี้ต้องหก
สัตว์ดู
อันนี้ต้องเก้า เอ้ย สี่
สี่
อันนี้ต้องแบบศูนย์
อืม
ไม่ถูก
เดี๋ยวนะ
มัน
คือตัวหลังมันถูกแล้วมั้ง แต่ตัวหน้ามันผิด
หัวหน้าอืมสามหรือห้าวะ
นั่นนี่ เดี๋ยว stop แป๊บนะฮะแป๊บนึง
สาม ไปเออถ้าที่หกจดไว้
เอองั้นก็มีว่าเดาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ผมชื่อเดาแน่นอน
อันนี้คือห้า นี่คืออะไรนะเก้า อันนี้คือสี่ นี่คือศูนย์
อืม
ไม่ถูก
ไอสัตว์กูจะดีใจ
อันนี้อ่านอยู่วันเนี้ย
เออ
อัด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 นี่คืออัด
คือจะบอกว่าต้องไปนอนแล้ว
โอ้ งั้นก็บายบุยนะ แล้วก็ลาก่อยสำหรับอันนี้นะ งั้นก็ขอจบอยู่ตรงหน้าประตู เดี๋ยวเผื่อมีตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่มา แล้วก็ขอลาก่อยก่อนนะ
เออ
โอเค บ๊ายบายนะ see you again tomorrow sit down ถุย
ติดดาว <laughs> ให้นางด้วยเป็นไงล่ะ
<laughs> โอเค บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ลาก่อย